ทำไมไม่มีใครเชื่อเมย์เลยล่ะคะ เมย์ไม่ได้คิดไปเองจริงนะคะที เมย์ยังจำหน้านางผีนั่นได้อยู่เลยอะ ในตาลึกจ้องมองเมย์เหมือนมันแค้นเมย์มาก ยิ่งตอนที่มันบีบคอเมย์ มันบีบแรงมากจนเมย์แทบหายใจไม่ออก นี่มันกะเอาเมย์ถึงตายเลยนะคะที
เมย์ที่บ้านเนี้ยไม่เคยมีใครเห็นแบบนั้นเลยนะ ผมว่าเมย์คงทำงานหนักจนไม่มีเวลาพักผ่อนก็เลยเห็นภาพหลอนหรือเปล่า งั้นเอางี้นะ เดี๋ยววันไหนไม่มีงาน ผมพาเมย์ไปเที่ยวต่างจังหวัดดีไหม
ก็ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวกินแอปเปิลนะคะ เดี๋ยวเมย์ป้อนให้ โอ๊ย โอ๊ย เนี่ย อีผีนั่นมันผลักเมย์อีกแล้วอะที แน่จริงก็ออกมาสิ อีผีบ้าออกมา
เมย์เมย์เมย์
ออกมาสิ
เมย์นั่งก่อน เมย์ นี่เราอยู่กันสองคน เมย์ลองดูสิ มีใครที่ไหนเล่า
แต่ ทีก็เห็นเมย์หน้าหงายนี่คะ มันตั้งใจจะให้เมย์ดูเหมือนคนบ้าแน่ๆเลยอะ
งั้นเอางี้ไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมพาไปทำบุญวันเกิด เมย์จะได้สบายใจขึ้น
ก็ได้ค่ะ แต่ ทีต้องพาเมย์ไปกินข้าวข้างนอกนะคะวันนี้
สบายมาก
งั้นเราไปกันเลยไหมคะ เพราะว่าเมย์อยากช้อปปิ้งด้วยค่ะ
ไปสิ
ไปค่ะ
อ๋อ ที่ชวนไปศาลแม่ย่า ก็เพราะว่าจะมาหลอกยายเมทินีนี่เอง ไหนเคยสัญญาไง ว่าจะไม่ทำให้คนในบ้านกลัว
แต่อีทับทิมมันไม่ใช่คนในบ้านนี้
ป้าดา
หืม
ป้าว่า บ้านเรามีอะไรแปลกๆไหมป้า วันนี้ผมเห็นป้าตวาดใส่คุณเมย์เสียงดังว่าหยุดนะ เงี้ย ป้าเห็นอะไรหรือเปล่าครับ
เออ เอาน้ำนี่ไปเทที่ต้นกล้วยปะ
โอ้ยป้านี่มันสี่ทุ่มแล้วนะป้า
กี่ทุ่มก็ต้องไป ถ้าป้าตาดีป้าไปเองละ
โอ้ยก็เอาไว้กวดพรุ่งนี้เช้าก็ได้ป้า โอ้ย เอากวดตอนนี้แหละดีแล้วไปตอนนี้เลย ไปละ
ที่ต้นกล้วยนะ
จ้าจ้ารู้แล้วป้า วังเวงเว้ย โอ้ยโอ้ย ต้นอื่นก็มีเยอะแยะไม่มาเท โอ้ย มาเทต้นกล้วยเนี่ย ป้าดานะป้าดา โอ้ย สาธุโอ้ย
เย็นชื่นใจ ขอบใจนะ
กรวดน้ำให้แล้วก็ช่วยดูแลบ้านให้ด้วยนะแม่ตานี ไม่ใช่ปล่อยให้มาเพ่นพ่านทำร้ายคนในบ้านแบบนี้
รู้แล้วจ้า ใครจะไปรู้ล่ะจ๊ะ ว่าปล่อยให้เข้ามาแล้วจะสร้างเรื่องแบบนี้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ปั๊ม ผี อ้า เฮ้ยผี ผี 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 ผีเฮ้ยผี ป้าป้าดาครับ
ผีอะไรกัน นี่ฉันยังไม่ได้โชว์อภินิหารอะไรเลยนะเนี่ย
อืม
สวยเหลือเกินลูกแม่
แม่จ๊ะ ลูกคิดถึงแม่เหลือเกิน
โอ้ยนี่ ผมพูดจริงๆนะผมนี่เห็นเต็มสองตาเลยมีผีผู้หญิงอยู่ในห้องคุณ
นี
อุ๊ย่เอา
นี่ผีเผลออะไรกันเหรอพูดจาเพ้อเจ้อเธออย่าพูดอย่างนี้นะเดี๋ยวคุณสุได้ยินเข้าแล้วก็จะกลัว
อุ๊ย จริงๆอ่ะ
เอ๊ะ
อ้าว
หลุด ไป
ครับ อ้าว นั่นไงคุณทีลงมาพอดีเลยครับป้า
ว้าว
สุขสันต์วันเกิดนะลูกชายของแม่
อืม
ขอให้ทีมีความสุขมากๆคิดอะไรหวังอะไรก็ให้สมหวังทุกประการ
ขอบคุณนะครับ แต่ผมไม่ขออะไรหรอก ผมขอให้แม่อยู่กับผมไปนานๆดีกว่า
<laughs> แม่ฝากดอกบัวไปถวายพระด้วยนะที ถ้าแม่ไม่ได้เพิ่งผ่าตัดอ่ะแม่คงไปกับทีด้วย คงไม่ปล่อยให้ทีไปกับแม่เมธินีสองคนเป็นแน่
แม่ พระราชครับ
ค่ะ
ขอพรหน่อยได้ไหมครับ ในฐานะที่ ช่วยเลี้ยงผมมาตั้งแต่เด็ก
ป้าก็ขอให้คุณพระคุ้มครอง แล้วขอให้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ
ขอบคุณนะครับป้ารัต
ค่ะลูก
ขับรถดีๆนะลูก
ครับ
คุณทีจะไม่ให้ผมขับรถให้จริงๆเหรอครับ
ไม่ต้องอ่ะ แกไปทำงานแกเถอะเดี๋ยวฉันขับเอง
อ่า กลัวผมจะไปเป็นก้างใช่ไหมครับคุณทีโอ้ย
ก้างก้างอะไรไปทำงานเลย
โอ้ยเป็นก้าง <laughs> งั้นผมไปทำงานต่อนะครับ
ไปไวๆเลย
สุขสันต์วันเกิดนะครับคุณที
งั้นผมไปก่อนนะครับ
ไปเลยลูก
สวัสดีครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
เธอผู้เดียวในหัวใจไม่รู้จะมีชีวิตทำไม เธอไร้เธอคนเป็นล้านที่ฉันเจอฉันพบว่าฉันต้องการแต่เธอ ข้างกาย